บี ทำไมภรรยาเคลลี่ถึงสวยขนาดนี้ บี หลายคนสงสัย คำตอบอาจจะอยู่ในภาพนี้ที่เคลลี่โพสต์ เคลลี่ ธนะพัฒน์นักแสดงรุ่นใหญ่หัวใจยังหนุ่มโพสต์ภาพสุดอบอุ่น ในวันเกิดคุณแม่ของภรรยาคนสวย พลอยไพลิน ภมรมนตรีทำเอาแฟนๆยิ้มตามกันเป็นแถวนี่ไม่ใช่แค่ภาพครอบครัวที่น่ารักแต่เป็นการเฉลยความงามระดับนางเอกของพลอยไพลินด้วย ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เคลลี่และพลอยไพลินได้เข้าพิธีวิวาห์หวานชื่นท่ามกลางความยินดีของทั้งสองครอบครัว ซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้คู่นี้ก็ยังคงหวานกันไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียว ล่าสุดเคลลี่และพลอยได้จัดงานปาร์ตี้เล็กๆแต่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น เพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณแม่แหม่มเบญมาศคุณแม่ของพลอยไพลินนั่นเอง แต่บีตรงนี้แหละที่หลายคนโฟกัส บีเมื่อได้เห็นภาพคุณแม่แหม่มหลายคนก็อดไม่ได้ที่จะกดไลค์รัวๆพร้อมทั้งคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า คุณแม่สวยมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพลอยไพลินถึงสวยได้ขนาดนี้เพราะได้ความสวยจากคุณแม่มาเต็มๆนี่เอง คุณแม่สวยขนาดนี้บีแต่ตรงนี้อาจจะมีความเห็นต่างกันได้บีบางคนอาจจะมองว่าพลอยไพลินสวย เพราะการดูแลตัวเองหรืออาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้เธอสวยโดดเด่นขนาดนี้คุณคิดว่าอย่างไร ภาพนี้ไม่ได้แค่แสดงความรักและความอบอุ่นในครอบครัวแต่ยังเป็นการพิสูจน์ ให้เห็นว่าความสวยมักจะส่งต่อกันได้จริงๆ บีและนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปบีความสวยที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นแต่อยู่ที่ความรักความอบอุ่นและความสุขที่ส่งต่อกันในครอบครัวด้วย บีแล้วคุณล่ะคิดว่าความสวยของพลอยไพลินมาจากคุณแม่ทั้งหมดเลยไหม บีหรือมีปัจจัยอื่นๆ อีกที่ทำให้เธอสวยโดดเด่นขนาดนี้ มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์เลย